3 จุดที่ผู้ชายหวังให้แฟนสัมผัสมากที่สุดนะครับ 1. มือ เดินจับมือกันและกัน การจับมือถือแขนเป็นสัญญาแห่งมิตรภาพ การจับมือมันดูเหมือนเป็นเรื่องเรียบง่าย สำหรับการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ แต่แท้จริงแล้วไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิดนะครับ การจับมือมีหลายแบบ จับโดยประสานกัน หรือว่าการจับหลังมือ ก็มีความหมายแตกต่างกัน การจับมือสอดมือประสานกัน อย่างแนบแน่น หมายถึงคนคนนั้นจะอยู่กับคุณตลอดไป ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน การจับหลังมือหมายถึง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะอยู่ข้างหลัง เคียงข้างและสนับสนุนเขา นะครับ 2. หน้าอก ผู้ชายเป็นคนที่จิตใจดีและใจกว้าง ดังนั้นพวกเขาจึงมีความมั่นใจในตัวเองมาก เพราะฉะนั้น ผู้หญิงเพียงแค่สัมผัสโดนหน้าอกของเขาเบาๆ มันจะทำให้ผู้ชายใจอ่อนไหว นะครับ และอยากปกป้องผู้หญิงที่ยืนตรงหน้าคนนี้ ในขณะเดียวกัน ความมั่นใจในตัวผู้ชาย ก็จะทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับ ข้อ 3 ครับ บริเวณศีรษะ มีผู้ชายหลายคนให้ความสำคัญกับศีรษะมากๆ และไม่ยอมถูกผู้หญิงสัมผัส เพราะรู้สึกเหมือนโดนปฏิบัติเหมือนสัตว์เลี้ยง มักจะรู้สึกโกรธ แต่เมื่อผู้ชายรู้สึกรักคุณมากๆ และมีความลึกซึ้งกับคุณ เขาจะยินยอมให้คุณสัมผัสศีรษะของเขา แล้วในส่วนลึกๆนะครับ ผู้ชายเขาจะรู้สึกอบอุ่นมากๆ ยิ่งขณะที่มือของผู้หญิงลูบไล้ไปตามเส้นผมของผู้ชาย ก็จะทำให้พวกเขารู้สึกซาบซ่าน ชาไปทั้งร่างกาย ไปถึงหัวใจเลย นะครับ สาวๆ อย่าลืมเอาไปเช็คกันดู นะครับ